วันที่ 17 ธันวาคมนะครับเช้าวันนี้เราร่วมจิตใจกันสรรเสริญพระเจ้าในพิธีบูชาขอบคุณร่วมกัน เหลือเวลาอีกเพียง 8 วัน เราก็จะ เฉลิมฉลองหรือว่าสมโภช วันคริสต์มาสหรือคริสตสมภพ หลายคนก็เริ่มที่จะ จัดต้นคริสต์มาสตกแต่งเรียกว่าทำพระกุมารเตรียมเฉลิมฉลอง ในโอกาสนี้และก็ที่แน่นอนก็คือเห็นหลายคนวิ่ง ที่จะ ช้อปปิ้งกันเตรียมของ ขวัญต่างๆนานาแล้วก็ร้องเพลงไปอวยพรอะไรกันต่าง แต่อะไรจะไม่สำคัญที่สุดเท่ากับเราเตรียมจิตใจของเราด้วยกันนะครับ เหลืออีกแค่8วันนะครับเราก็นับถอยหลังกัน ในการสมโภชในครั้งนี้ เราอยากจะเฉลิมฉลองให้ เกิดผลที่ดีที่สุดมีความหมายที่สุดและมีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเรานะครับ วันนี้อ่านพระวจนะของพระเจ้าทำให้เราต้อง คิดถึงหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็มันดูเหมือนว่าจะไม่แตกต่างจาก ธรรมเนียมหรือว่าประเพณีของวัฒนธรรมของพวกเราโดยเฉพาะคนไทยคนเอเชีย นี่เราก็จะไม่แตกต่างอะไรกันมากกับ ในพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้เอาเรื่องแรกก่อนก็แล้วกันที่อยากจะชวนเชิญให้เรา มีข้อคิดสำหรับเราในวันนี้นะครับ ยาโคบนี่เป็น มีลูกหลาน12เผ่า ก็ในวัยชราของท่าน ท่านก็เรียกลูกหลานของท่านมาเพื่อที่จะอวยพร ฉะนั้นธรรมเนียมบ้านเราก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากนักโดยเฉพาะ ในวันที่จะขึ้นปีใหม่ หรือเทศกาลสำคัญต่างๆในบ้านเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันสงกรานต์เท่ากับเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย แต่ว่าในสากลนั้นก็เช่นเดียวกัน เราก็จะไป ถือโอกาสพาลูกพาหลานไปเยี่ยมเยียน ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสผู้ที่เคารพนับถือ ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ ในช่วงบั้นปลายของจาโคบ เขาก็มีลูก ที่ตระกูลต่างๆเนี่ย12เผ่า12ตระกูล ก็เรียกลูกหลานมาในโอกาสสำคัญ ที่จะมาอวยพร แล้วก็เวลาท่านอวยพรเนี่ยท่านก็เหมือนกับได้ทำนายนะช่วงนั้นได้ทำนายไว้ด้วย ว่าตระกูลไหน ลูกหลานคนไหน จะเป็นอย่างไรแล้ววันนี้ก็ได้พูดชัดเจนได้พูดถึงความหวังในอนาคตที่แน่นอน ของชาวอิสราเอล นั้นก็พูดว่า เผ่า ยูดาห์ นั้นจะเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่จะเป็นตระกูลที่ พูดง่ายๆว่าจะพูดถึงพระเมสไสยาแล้วล่ะ ว่าจะมีผู้นำบังเกิดมา จะมี ตระกูลที่ยิ่งใหญ่แม้ว่าจูดาห์นี่จะเป็นลูกคนหนึ่งที่จะเป็นตระกูลเล็กๆเผ่าเล็กๆแต่ขณะเดียวกันก็มีเครื่องหมายในชีวิตก็เปรียบเสมือนกับเป็น สิงโต เป็นสัญลักษณ์ก็คือสิงโตซึ่งเปรียบเสมือนกับว่า จะต้องเป็น คิงเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่มาบังเกิดมาแล้วก็จะไม่มีใครที่จะมาช่วงชิงคทา ไปได้คทาหมายถึงผู้มีอำนาจไปได้นะครับ อันนี้เป็นคำที่ จาโคบได้ทำนายเอาไว้แล้วก็อยากจะพูดแบบเดียวกันว่าวันนี้เป็นการพูดถึง ทำนายถึงการบังเกิดมาของพระเยซูคริสต์เราต้องเข้าใจดีๆนะครับใน พระคัมภีร์พระธรรมเก่าหรือว่าพันธสัญญาเดิมนั้นมีทั้งหมด46เล่มเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยจะพูดถึงการบังเกิดมาของพระเยซูคริสต์ แล้วก็มีทั้งหมดถึง330ครั้งทีเดียวที่พูดถึงพระเมสสิยา และแม้กระทั่งว่า มาลาเคียเนี่ยหรือมาลาเคียเป็นประกาศก ผู้ที่ทำนายคนสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นจะเงียบสนิทอีกเลย ไม่เหมือนกับว่าไม่มีสารจากพระเจ้า ลงมาถึงชาวยิวอีกเลยให้ความหวังเขาอีกเลยหลังจากที่ เผชิญกับชีวิตต่างๆมากมายเผชิญกับ ชะตากรรมอะไรต่างๆมากมายเรื่องราวเยอะแยะบางคนก็คิดว่าพระเจ้าเงียบไปแล้ว แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยซึ่งจริงๆไม่จริงนะครับ แต่ว่าในช่วง400ปีเนี่ยที่พระเจ้าเงียบสนิทไม่มีสารไม่มีประกาศกลงมาพูดอะไรใดๆทั้งสิ้นช่วงนั้นแหละเป็นช่วงที่เหมือนกับ เตรียมการ มารูปแบบใหม่ กล่าวคือก็อาณาจักรเปอร์เซียแห่งใหม่ก็เกิดขึ้นอาณาจักร กรีกอาณาจักรโรมันอาณาจักรอียิปต์อะไรก็ว่าไปกำลังจะค่อยๆเกิดมาในยุคนั้นแล้วก็เหมือนกับดาเนียลก็ได้ทำนายไว้เหมือนกันนะครับในช่วงที่เมสสิยาจะบังเกิดนี่เป็นยุคสมัยของโรมัน นี่มาทีหลัง กรีกนะครับถ้าเราดูเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยกันแล้วก็จะรู้สึกน่าสนใจน่าติดตามสนุกสนานมากแต่วันนี้สิ่งที่พ่ออยากจะพูดในเวลาอันสั้นๆให้เราไตร่ตรองในเช้าวันนี้นี่ ไม่ใช่เป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับแต่เพียงแต่อยากจะบอกว่า เวลา ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเนี่ย ท่านมีประสบการณ์ท่านได้อวยพรเราแล้วก็คิดว่าผู้น้อยหลายคนโดยเฉพาะในธรรมเนียมไทยเราเนี่ยเราต้องฟังดูซิว่าท่านพูดอะไร เพราะว่าบุคคลเหล่านี้นี่พระเจ้าได้ส่องสว่างลงมาบอก ได้พูดไว้อย่างไร เราก็ต้องไตร่ตรองต้องฟังนะครับ วันนี้จาโคบก็เป็นทำแบบเดียวกันแล้วก็ทำนายถึงการบังเกิดมาของพระผู้ไถ่แล้วในช่วงที่ ไม่มีการทำนายเลยเนี่ยเราที่แลดูพระเจ้าไม่ได้ส่งสารอะไรมาเลย แลดูเงียบไปก็ไม่ได้เงียบหรอกแต่เป็นการเหมือนกับเตรียมการต่างๆแล้วยุคสุดท้ายเวลาพระเยซูคริสต์มาบังเกิดเนี่ยเราก็สามารถ ตอนนั้นจะไม่มีใครรู้จักหรอกว่าจะเป็นใคร อย่างไรเพราะว่าการมองอนาคตนั้นไม่มีใครสามารถที่จะฟันธงไปได้ทันทีว่า จะพระเมสสิยาจะเป็นแบบไหนแต่ว่าขณะเดียวกันเราสามารถที่จะรู้ได้จากคำทำนายต่างๆเหล่านี้นะครับในวันนี้ เป็นคำทำนายอันยิ่งใหญ่ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของพระเมสสิยาจะเกิดมาในตระกูลของเผ่าพันธุ์ยูดาห์ ที่มีสัญลักษณ์เป็นสิงโตขณะเดียวกันก็ มีสัญลักษณ์คู่กันมาก็คือลูกแกะ ลูกแกะก็หมายถึงพระผู้ไถ่นั่นเองนะครับที่จะมาไถ่บาปมวลมนุษย์อันนี้เป็นข้อคิดสำหรับเราแต่วันนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือพระวจนะของพระเจ้าจาก พระวรสารบุญแมทธิวเราต้องเข้าใจถึงความเป็นมาก่อนท่านเป็นยิว แล้วก็ท่านเขียน พระวจนะของพระเจ้าเขียนข่าวดีเขียนพระวรสารนี้สำหรับให้ชาวยิวอ่าน เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ย ชาวยิวจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็จะต้องอ้างอิงไปถึงบรรพบุรุษ ฉะนั้นเวลามีการทำนายถึงพระผู้ไถ่ลงมาบังเกิดเนี่ย บอกแล้วจากมีหลายคนอ้างอิงแล้วว่าจะเกิดจากตระกูลยูดาห์แล้วสืบทอดจาก กษัตริย์เดวิดกษัตริย์ดาวิดต่างๆนานาฉะนั้น เพื่อที่จะ อ้างอิงถึงเรื่องนี้มัทธิวจึงได้ขออ้างอิงถึงย้อนหลังไป ก็แบบเดียวกันในวัฒนธรรมของเรา เราก็ชอบที่จะเขียน ต้นไม้ แห่งครอบครัวก็แล้วกัน ฉะนั้นการเป็นอ้างอิงว่าคนนี้ตระกูลนี้มาจากใคร ลูกหลานใครปู่ย่าตายายเป็นใครเราก็มักจะมองย้อนหลังไป วันนี้ แมทธิวก็จะได้วิธีเขียนของท่านเนี่ยเขียนเพื่อจะได้อ้างอิงจากว่าเริ่มแรกนั้นจากบิดาอับราฮัมซึ่งชาวยิวนั้นถือว่าเป็นบิดาแห่งความเชื่อสูงสุดทีเดียว แล้วก็ไม่ว่าคริสต์มุสลิมแล้วก็ยิวเนี่ยต้องยึดอับราฮัมไว้ แล้วก็จากอับราฮัมนั้นจึงถ่ายทอดลงมาจนถึงสมัยพระเยซูคริสต์นั้น แมทธิวต้องการจะชี้ว่าพระเยซูคริสต์นั้น ก็คือ เป็นกษัตริย์ที่มาปกครองที่แท้จริง ก็คือจะเป็นพระผู้ไถ่ว่างั้นเถอะที่จะมาบังเกิดมาอย่างแท้จริง เพื่อจะให้เชื่อเรื่องนี้ ต้องอ้างอิงถึงที่มาที่ไปก่อน ถ้าใครจะพูดถึงเรื่องดาวิดเนี่ยก็ต้องอ้างอิงให้ได้ว่าที่มาที่ไปมาจากที่ใดบ้างฉะนั้นแมทธิวนั้นเก่งมากนะครับในการที่จะ อ้างอิงถึงเรื่องนี้ขึ้นมานะครับวันนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าที่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือเวลาเราอ่าน ในพระวจนะของแมทธิวเนี่ยเราก็แลดูว่าโอ้น่าเบื่อว่าคุณนู้เป็นลูกคนคนนี้ลูกคนนี้ลูกคนนั้นลูกคนนี้ แต่สิ่งที่วันนี้อยากจะให้ข้อตั้งสังเกตก็คือ ในระหว่างช่วง จะพูดถึง3ตอนนะครับแต่ละตระกูลถ่ายทอดกันมาเนี่ย14ชั่วคนแล้วก็14ชั่วคน14ชั่วคนจะมี3ตอนนะครับกว่าจะมาถึงพระเยซูคริสต์บังเกิดเนี่ยจากอับราฮัมมาถึงพระเยซูคริสต์บังเกิดแต่ในแต่ละตอนเนี่ย จะมี ผู้หญิงเข้ามาแทรก ผู้หญิงเข้ามาแทรก แล้วซึ่งในจริงๆแล้วการเขียนวงตระกูลเนี่ยโดยเฉพาะชาวยิวเนี่ย จะไม่พูดถึงผู้หญิงเลย แม้กระทั่งธรรมเนียมยิวเริ่มแรกเนี่ย เขาบอกว่าถ้าได้ลูกสาวหรือว่าผู้หญิงเนี่ยโชคไม่ค่อยดี ฉะนั้นก็ยังมีบางวัฒนธรรมเหมือนกันนะครับสมัยหนึ่งก็รังเกียจผู้หญิงแต่ตั้งแต่สมัยที่มัทธิวเขียนแล้ว ก็เอาผู้หญิงเข้ามาแทรกแล้วผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีอย่างเช่นบางคนเกิดบางคนที่เป็นเหมือนกระทั่งโสเภณีด้วยซ้ำไป จนกระทั่งไล่เรียงมาเรื่อยอย่างนี้จึงอยากจะพูดให้ฟังว่า พระผู้ไถ่นั้นลงมาบังเกิดนั้น ไม่ใช่มาสำหรับคนที่อยู่ใน วงตระกูลที่สูงส่ง อย่างเดียวเท่านั้นแต่มาสำหรับคนบาปคนธรรมดา นี่แหละอันนี้จึงเป็นกำลังใจที่เราจะต้องไตร่ตรองอย่างดีในชีวิตเรานะครับจนกระทั่งสุดท้าย มาพูดถึง พระแม่มารี พระแม่มารีนี่ก็เป็นผู้หญิงธรรมดา เป็นผู้หญิงที่พระเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับพระผู้ไถ่เมื่อวันที่ เราได้สมโภชพระนางมารีประสูติที่นิรมนพ่อได้อธิบายไปแล้วนะครับในการเตรียมของพระเจ้าให้บังเกิดพระกุมารเยซูคริสต์อย่างไร นะครับฉะนั้นวันนี้อยากจะพูดสั้นๆว่า ในวงวานทั้งหลาย เรียงลำดับมาตั้งแต่ต้นจนปลายเนี่ยทำให้เราอ้างอิงถึงที่มาที่ไปของพระผู้ไถ่ ได้ว่าสืบทอดมาจากอับราฮัมอย่างไรจากกษัตริย์เดวิดอย่างไร แล้วจนกระทั่งมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์อย่างไรฉะนั้นชาว ยิวจึงปฏิเสธเรื่องนี้ไปไม่ได้นะครับฉะนั้น แมทธิวจึงเจาะจงที่จะเขียนให้ชาวยิวได้อ่าน ในเรื่องวงตระกูลวันนี้ สิ่งที่จะชวนเชิญให้เราได้ไตร่ตรองในชีวิตของเราก็คือ การที่เรามาเป็นคริสตชนนั้น หรือว่าประชากรของพระเจ้านั้นเนี่ย เราน่าจะต้องรื้อฟื้นชีวิตเราสักหน่อย ว่าเราเกิดมาใหม่ เราได้รับความเชื่ออย่างไร เราได้ ติดตามพระเยซูคริสต์มาอย่างไร แล้วเราก็ได้พบพระองค์ได้อย่างไรในชีวิตของเรา หรือแม้กระทั่งบางคนที่ไม่เคยรู้จักกับพระองค์เลยเทศกาลคริสต์มาสเราจะฉลองทำไม บางทีเราฟังเพลงทั้งหลายทั้งปวง ฟังเพลงคริสต์มาสนั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ทั้งนั้น เราฟังนั้นมันต้องมีเบื้องหลัง ว่าทำไมเขาจึงประพันธ์เป็นแบบนั้น เราตกแต่งสถานที่ให้สวยงามทุกอย่างการเฉลิมฉลองคริสต์มาสมันต้องมีที่มาที่ไป แต่วันนี้สิ่งที่เราจะต้องไตร่ตรองก็คือ เราได้มีความรู้เราได้มีความสัมพันธ์ กับพระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่นั้นเป็นอย่างไรบ้าง เราต้องคิดถึงวันที่เรา ได้ รับพิธี ล้างบาปได้พิธีเครื่องหมายแห่งการเกิดใหม่ ในพระเจ้าเป็นอย่างไร แม้กระทั่งเราอาจจะบอกว่าเราไม่เคยรู้จักพระเยซูคริสต์เลยแต่อย่างน้อยเราต้องน่าจะคิดถึงว่า ชีวิตเรานั้นเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร วงวานของเรามาจากไหน สืบทอดมาอย่างไร แล้วเราจะพัฒนาชีวิตเราอย่างไร วันนี้นะครับพ่อเองก็ อยากจะชวนเชิญให้เราได้เตรียมจิตใจเหลือ8วันที่จะ เฉลิมฉลองการบังเกิดมาของพระเยซูคริสต์อย่างมีคุณค่าจริงๆนะครับให้เรามีโอกาสรื้อฟื้น ความเชื่อ มีโอกาสรื้อฟื้นชีวิตของเรา ชีวิตบรรพบุรุษของเราเป็นมาอย่างไรให้เราย้อนกลับไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ พ่อภาวนาสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนาในวันนี้นะครับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้โดยเฉพาะ วันนี้ที่พ่ออยากจะภาวนาให้ พระสันตะปาปาฟรานซิสที่เป็น วัน สมภพของพระองค์เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระองค์ว่างั้นเถอะ ครบ84พรรษานะครับ ในวันนี้แล้วพ่อก็ภาวนาสำหรับบรรดาพี่น้องสับรุษที่พ่อรู้จักด้วยนะครับภาวนาสำหรับคุณกัลยาหรือป้าแตม ที่วันนี้ฉลองวันเกิดครบรอบ88ปี แล้วก็สำหรับคุณแก้วที่วัด101ภาวนาสำหรับอีกหลายคนที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ แล้วผู้ที่เกิดในเดือนนี้ วันเกิดเดือนเดียวกับพระเยซูคริสต์นะครับ พ่อ อยากจะเล่าให้พี่อยากจะภาวนาแล้วก็ขอให้พี่น้อง ได้ภาวนาสำหรับความสงบสุขร่มเย็นในประเทศชาติบ้านเมืองของเราด้วยโดยเฉพาะให้เราได้ให้คนรุ่นใหม่นั้นได้มีความกตัญญูต่อบรรพบุรุษของเรา แล้วก็ย้อนหลังไปถึงบรรพบุรุษของเราที่มาที่ไป แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่โตอะไรมากมายแต่เราก็มีความภูมิใจที่เราเป็นมนุษยชาติที่เป็นพาดรภาพร่วมกัน ใน โลกแห่งนี้ทุกคนเป็นลูกของพระเจ้าเป็นประชากรของพระเจ้านะครับ ขอพี่น้องได้อยู่ในสันติสุขในพระเจ้าทุกคนอาเมน